เหนื่อยนะไหวไหมพี่ทีพี่ีก่หมเลยเอช่วยี่่วยพี่ทหมด่องเออเรจะกินอจะกินเ้นไหวมั้ยเนี่ยพี่ทีพี่ทีทไม่ยหน่อยพี่ที m e

คุณชมพูนุชบอกว่าให้เปิดออเดอร์คุกกี้ลูบี้อีกคราวที่แล้วได้กินแล้วเหรอชมพูนุชได้กินป่ะโอ้ยเธอกินหวเลยนะคุกกี้ลูบี้พี่ปุ๊กได้กินป่ะอร่อยนะอรอา สนุกแมไลเทไหน่อ้าวแ่บอกกขอนมก่อนไม่มีแรงโอเคแต่แล้วพี่บอกว่ายงองให้น้องพี่บอกลาทุกคนกันเราไปแล้วยิ้มใหญ่เลยนะเฮ้ยเปิดลูกค้ามองไม่เห็นอ่ะพี่ทีบอกไปไบหน่อย ไม่ได้ดูรู้วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ถ้าย่งั้นเราดูถ้าย่งั้นเราดูอยู่ตรงนี้จิกวจิ๋ว่อนน้องกินนมเสร็จโอเคบา๊บายบาย